สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องหนึ่งกันนะฮะ เป็นเรื่องที่ผมอยากจะแนะนำมานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีข้อมูลมากมายมหาศาลนะครับ จึงต้องทำการ ย่อยให้มันละเอียดพอจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็ เป็นการ์ตูนที่ผมอยากจะแนะนำอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวสยองขวัญระทึกขวัญนะฮะหรือว่าปริศนามากมายต่างๆนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่ายามเมื่อจักจั่นกรีดร้องนะฮะ คนหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้นะฮะยามเมื่อจักจั่นกรีดร้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่คุ้นหูนะฮะอาจจะไปคุ้นหูช่วงก่อนที่มันจะมีลิขสิทธิ์ กลายเป็นของสยามนะครับเขาจะมีชื่อว่า แว่วเสียงเรไรนั่นเองนะฮะรู้สึกว่าจะเคยอยู่กับค่ายก่อนลิขสิทธิ์อย่างแอนเป็นต้นนะครับ ยามเมื่อจักจั่นกรีดร้องหรือว่าแว่วเสียงเรไรนะครับมีชื่อภาษาญี่ปุ่นว่า Higurashi no Naku Koro นะฮะ ก็จะเป็นการ์ตูนนะฮะที่ฮิตระดับหนึ่งในญี่ปุ่นอยู่พอสมควรนะครับ เรื่องนี้ เมื่อยาม จักจั่นกรีดร้องเนี่ยจะเป็น เกมมาก่อนนะครับ คือเป็นเกมจากนิยายภาพโดจินชินะฮะที่มีคน สร้างขึ้นโดยบริษัท 07 in Expansion นะฮะ ก็คือว่า มันจะเป็นเหมือนกับ เกมจีบสาวนะครับ จะมีการโต้ตอบเป็นคำพูดตามปริศนาต่างๆไปคล้ายๆแฟลชเกมนะฮะ ก็จะคอยค้นหาไขปริศนาว่าใครเป็นฆาตกร หรือว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน ในรายละเอียดเกมนั้นนะครับ เขาก็นำมาสร้างนะครับเป็น manga ให้เราได้อ่านกัน โดยใช้ชื่อว่ายามเมื่อจักจั่นกรีดร้องนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเกมเนี่ยมันจะมี 8 บทนะครับ แยกเป็น 4 บทปริศนาแล้วก็ 4 บทเฉลยนะฮะ แต่ว่าในตัวของ การ์ตูน manga เนี่ยมันจะแยกย่อย มากกว่านั้นนะครับ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยจะค่อยๆเล่าให้เพื่อนๆฟังไปนะครับ เรื่องนี้นะครับก็จะกล่าวถึงนะครับปีโชวะ ที่ 58 นะครับ ถ้าเทียบเป็นพศก็ 2526 พศของเรานะครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับในชนบทนะครับฮินามิ ซาวะนะครับ มีคนอยู่เนี่ย ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณ 2,000 คน ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ ค่อนข้างที่จะสงบนะครับ ห่างไกลผู้คนแล้วก็ มีธรรมชาติที่งดงาม เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เรื่องราวเนี่ยเขาก็จะกล่าวถึงนะครับมาเอบาระเคอิจินะครับเด็กเมืองกรุงที่เพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วเขาก็จะได้พบเพื่อนใหม่นะครับ หลายๆคนนะครับก็เข้าร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนหรือว่าเพื่อนๆในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับสำหรับตัวเขาที่ไม่รู้จักใครเลยแล้วก็เพิ่งย้ายเข้ามานะครับ แต่แล้วนะครับความสงบสุข ของเคอิจิเนี่ย ก็ได้หมดไปนะครับ หลังจากที่เขาได้ทำการรู้จักเพื่อนๆเนี่ยของเขาหลายๆคนในหมู่บ้านนี้แล้วนะฮะเหตุการณ์มันก็จะดำเนินต่อไปทำให้เคจิมีปัญหาขึ้นนะครับ เราก็จะมีแบบว่าตัวละครที่เป็น keyword สำคัญเนี่ยอยู่ไม่กี่ตัวละครนะครับในเนื้อเรื่อง คนหนึ่งเนี่ยแน่นอนแหละว่าต้องเป็นตัวพระเอกนะครับ ก็คือเคอิจินะครับ มาเอบาระเคอิจิคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวหลัก ที่เราถ้าเป็นในเกมก็คือเราเป็นคนเล่น เป็นมาเอบาระเคจิที่ย้ายเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเขาก็จะได้พบเพื่อนร่วมโรงเรียนอย่างเช่นริวงูเรนะนะครับโซโนะซากิมิองนะครับโฮโจซาโตโกะหรือฟุรุเดะริกะเป็นต้นนะฮะ คือ4คน5คนนี้ก็จะเป็นตัวละครหลัก อาจจะมีตัวละครเนี่ยปลีกย่อย นิดหน่อยนะฮะเพิ่มเติมเข้ามาแต่ว่ายังไงเนี่ย 4-5 ตัวนี้เป็นตัวละครหลักที่ดำเนินเรื่องนะครับก็เขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับเคจิก็ ทำกิจกรรมในหมู่บ้านพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงแล้วเขาก็รู้สึกว่าเริ่มจะสนิทสนมกับเพื่อนๆเหล่านี้นะครับแต่ว่า มันจะมีปัญหาขึ้นนะฮะเมื่อ วันที่ใกล้กับเทศกาลวาตานางาชิ เริ่มใกล้เข้ามานะครับงานนี้ก็จะเป็นงานเฉลิมฉลองขอบคุณและระลึกถึงโอยาชิโร่นะครับเทพเจ้าคุ้มครองหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเทศกาลนี้ก็ใกล้เข้ามานะครับ และเคจิเนี่ยที่เป็นพระเอกเนี่ยเขาก็ไปพบเบาะแสสำคัญอย่างหนึ่งว่าทุกปีเนี่ยในช่วง4ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปีโชวะที่54หรือว่า2522เนี่ย มักจะมีคนเนี่ยหายไป ในเทศกาลนี้จำนวน1คนนะครับและอีกคนเนี่ยจะต้องถูกฆาตกรรมนะครับอย่างโหดเหี้ยมแล้วก็ทารุณนะฮะ ก็เป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างในหมู่บ้านนะครับไอ้พระเอกก็สงสัยใคร่รู้ว่า เฮ้ยมันจะจริงหรือเปล่ามันเป็นเรื่องเล่าที่ไร้สาระ หรือเปล่า ในเทศกาลวาตานางาชิเนี่ย จะมีคนตายจริงๆเหรอ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยฮะที่ทำให้พระเอกเนี่ย วุ่นวายนะครับแล้วก็ มีการเกิดการฆาตกรรมกันขึ้นในหมู่บ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเป็นผีปีศาจหรือว่า คนเป็นคน ทำกันแน่นะฮะก็ต้องสืบหา ว่าใครเป็นฆาตกรในเนื้อเรื่องนี้นะครับมันก็จะมีความน่ากลัวลึกลับนะครับแล้วก็มีบรรยากาศที่ทำให้เราสงสัยคนนู้นคนนี้ไปทั่วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ การ์ตูนเนี่ยเขาทำเนี่ยก็คือว่า ในแต่ละบทที่แยกออกมานะครับเขาก็จะ เล่าเรื่องไขปริศนาไปทีละเปาะนะครับพอขึ้นบทใหม่เนี่ย ตัวดำเนินเรื่องอาจจะเปลี่ยนไปแต่มันจะเฉลย ในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับไปทีละเปาะทีละบททีละบทนะฮะเพียงแต่ว่าตัวละครที่ดำเนินเรื่องอยู่ อาจจะสลับบทบาทกันอาจจะเป็นฆาตกรบ้างนะครับเป็นผู้ต้องสงสัยบ้างหรือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์บ้าง วนเวียนอยู่ใน ทุกบทที่เล่นไปนะครับเพียงแต่ว่า มันจะค่อยๆเฉลยความลับ ซึ่งคนอ่านอย่างเราๆเนี่ยอยากรู้ไปทีละบทนะครับถ้าเกิดว่าอ่านไม่เรียงบทเนี่ยก็อาจจะทำให้ งงงวยได้ในบางช่วงบางตอนนะฮะคือมันอ่านรู้เรื่องนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่รู้ความลับปริศนาก่อนหน้าเพราะฉะนั้นแนะนำให้อ่านต่อๆไปนะครับจนกว่ามันจะเฉลยไปทีละเปราะละเปราะนะครับซึ่งเนี่ย ตัว manga เองเนี่ยเขาก็ทำมาทั้งหมดเนี่ย12 บทนะครับจำนวน36 เล่มของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ก็อาจจะได้แก่นะครับบทปีศาจลักซ่อนนะครับ บทเทศกาลมรณะนะครับบทคำสาปสังหาร บทฆ่าเวลา บทสืบคดีนะครับบทชดใช้บาป บทสังหารหมู่ บท สันนิบาตเทศกาลนะครับบทยักษ์ตัดคอนะครับบทพ้นทิวา บทวันนี้ที่หายไปแล้วก็บทสุดท้ายบทเยียวยาหัวใจนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยก็36 เล่มขนาดผมพูดเนี่ยยังเหนื่อยเลยนะฮะแล้วก็ตอนที่มันมาใหม่ๆนะฮะมันยังไม่ได้เป็นหนังสือการ์ตูนเก่าเนี่ยผมก็ยังค่อนข้างหายากเลยนะถ้าเกิดว่าใครเก็บทีละเล่มเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับแนะนำเนี่ยให้ไปดูใน Shopee หรือว่าเว็บไซต์ของเพจสยามดูนะฮะว่ามันมีแบบครบชุด36เล่มจบหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ถ้าจะไปหาเล่มต่อทีละเล่มเนี่ยน่าจะหาค่อนข้าง ที่จะยากพอสมควรแล้วเหมือนกันนะฮะอาจจะได้มาแต่อาจได้มาไม่ครบมันก็เลยทำให้ลำบากในการ ตามต่อ เพราะฉะนั้นซื้อมาแบบแพ็คเซ็ตจบทีเดียวจะดีกว่าไปตามหาทีละเล่มนะครับก็แนะนำเอาไว้นะครับใครที่ชอบแนวสยองขวัญสั่นประสาทนะครับมีปริศนาลึกลับมากมายเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งนะฮะ แล้วมันก็จะหักมุมจน เรารู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้เหรอฆาตกรอะไรแบบนี้ อยู่ในทุกบทนะครับทำให้เราสงสัยใคร่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะฮะกับยามเมื่อจักจั่นกรีดร้องค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ วันนี้ก็จบลงการรีวิวไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมกับคำว่าทั้งหมดนะครับไม่ว่าโมเดลใหม่นะครับหรือการ์ตูนใหม่ๆอะไรที่น่าสนใจ วันหลังเราจะมารีวิวให้ชมกันนะครับสวัสดีครับ